วิเคราะห์ฟุตบอลครับกับเซมบูมบอลเต็งประจำวันจันทร์นะครับผมโอ้เสียงผมไม่สบายเลยนะฮะ เมื่อคืนนี้หนักไปหน่อยคราวนี้เดี๋ยวมาดูผลงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมเฉพาะตัวที่บวกกันนะครับอยู่ต่อลาซิโอลูกครึ่งนะครับจบ 5-1 ตัวนี้กินเต็มนะครับอยู่ต่ออาร์เบไลซิก1ลูกนะครับชนะ 2-0 ตัวนี้กินเต็มนะฮะแล้วก็ตัวที่เด็ดของผมเลยนะครับรอบดึกสุดนะครับต่อบาร์เซโลนา1ลูกนะครับชนะ 4-1 ตัวนี้ก็กินเต็มเหมือนกันนะครับซึ่งก็ในไลน์แอดผมก็ยิงไปที่บาร์เซโลนาเป็นตัวหลักด้วยนะครับก็กินเต็มไปหน้า YouTube อาจจะเข้าครึ่งนึงเสียครึ่งนึงนะแต่ตัวที่เน้นจริงๆใน LINE แอดเนี่ยยังโอเคอยู่นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็น VIP กับผมก็น่าจะโอเคอยู่นะคราวนี้มาดูฟุตบอลวันนี้กันบ้างนะครับจริงๆแล้วเนี่ยบอลมันไม่น่าเล่นไม่น่าลงทุนไม่น่าดูเลยนี่พูดจากใจเลยแต่เหตุผลที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าอยากให้แบบเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยได้มาร่วมสนุกกิจกรรมทายผลสกอร์กันนะครับโดยเฉพาะท่านที่เป็น VIP กับผมนะท่านที่เป็น VIP กับผมเนี่ย จะได้แบบมีชิงเงินหมื่นกันได้ไงเดี๋ยวจะหาว่าแบบไม่ยอมจัดกิจกรรมอะไรแบบนี้นะวันนี้จัดให้นะครับ3คู่นะครับดอนคาสเตอร์กับคริสตัลพาเลซนะครับผมอินเตอร์มิลานกับฟิออเรนติน่านะฮะแล้วก็คู่สุดท้ายครับมายอร์กากับโอซาซูน่านะครับ3คู่นี้ทายสกอร์ให้ถูกต้องทั้งหมดเลยนะครับผมรับไปเลย 3,000 บาทสำหรับบุคคลทั่วไปนะฮะ 10,000 บาทสำหรับ VIP คู่ปลอบใจวันนี้ไปที่อินเตอร์กับฟิออนะครับตี 2:45 นาทีนะครับ100 บาทสำหรับขาจรและ300 บาทสำหรับ VIP ใครอยากสมัคร VIP ใครอยากทราบกติกา ทักมาเลยและแอดบอล88นะครับผมหรือถ้าเกิดอยากมีช่องทางลงทุนทางด้านกีฬาก็ทักมาคุยกับผมที่และแอดบอล88ได้เช่นกันนะครับส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาช่องผมครั้งแรกยังงงว่าทำอะไรกันกดติดตามกด subscribe กันไปก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากร่วมกิจกรรมทายผลสกอร์ร่วมสนุกกับผมเมื่อไหร่นะค่อยทักมาคุยกันที่ไลน์แอดบอล88นะครับตามนี้นะทุกคนนะคู่แรกครับไปที่ศึกฟุตบอล FA ครับตี 2:45 นาทีนะฮะดอนคาสเตอร์เปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะฮะที่ทีมจากลีกรองนะครับผมมาเจอกับทีมจากพรีเมียร์ลีกนะฮะในรอบนี้แล้วรอบนี้ดอนคาสเตอร์นี่มาไกลด้วยนะครับมาจากลีกทูเลยนะฮะถือว่าเป็นทีมที่มาจากดิวิชั่นต่ำที่สุดแล้วนะครับในรอบนี้นะฮะเอาขอชื่นชมเลยครับผ่านมาได้นะฮะรอบที่แล้วพวกเขาบุกเอาชนะฮัลซิตี้มาได้2-1นะครับทางฝั่งดอนคาสเตอร์ขณะที่คริสตัลพาเลซครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะสต็อกฟอร์ดมาได้นะครับ1-0ก็ผลงานช่วงนี้พาเลซถือว่าเข้าที่เข้าทางดีเลยนะครับ5นัดหลังสุดเนี่ยชนะ4แพ้1นะครับเกมล่าสุดคือบุกชนะแมนยูที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะฮะ2-0ครับผมช่วง9นัดหลังสุดพวกเขาก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับถือว่าฟอร์มดีเลยส่วนฝั่งดอนคาสเตอร์นะครับดอนคาสเตอร์เนี่ย5นัดหลังสุดนะครับชนะ4แพ้1ครับโดยเกมที่แพ้คือเกมล่าสุดนะครับแพ้เชสเตอร์ฟิลด์ในเกมเยือน2-5นะฮะแต่ตอนนี้ดอนคาสเตอร์ต้องบอกก่อนว่ามีโอกาสเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ลีกวันค่อนข้างสูงนะครับพวกเขารั้งอยู่อันดับ3นะครับซึ่งเป็นพื้นที่โควต้าที่ เลื่อนชั้นแบบอัตโนมัตินะฮะขณะที่ในลีก2ก็เหลือการแข่งขันอีกแค่ 6 เกมเท่านั้นเองก็ปิดฤดูกาลแล้วนะครับผมก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะได้เห็นทีมน้องใหม่ในลีกวันฤดูกาลหน้าแน่ๆก็คือดอนคาสเตอร์นะครับผมการเจอกันของทั้งคู่นะครับครั้งล่าสุดครับเจอกันปี 2019 นะครับตอนนั้นก็เป็นรายการ FA Cup เนี่ยแหละนะฮะเป็นคริสตัลพาเลซครับบุกไปเอาชนะดอนคาสเตอร์มาได้2-0นะครับผมโอ้แล้วเจอกันรอบลึกกว่านี้อีกนะ ต้องบอกว่าดอนคาสเตอร์นี่ชอบเข้ารอบลึกนะครับสำหรับรายการ FA Cup นะฮะ คราวนี้มาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมมาหน่อยดีกว่าหลักๆผมขอเน้นไปที่ทางฝั่งของคริสตัลพาเลซละกันเนาะถ้าเอาแบบคร่าวๆเลยนะครับสภาพจริงๆถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับเพราะว่าตัวเจ็บเป็นเซตเดิมครับก็คือชาลีลีอัดนะครับแล้วก็ชิคดูกูเร่2นักเตะตัวหลักนี้เท่านั้นเองนอกนั้นเนี่ยลงสนามกันได้แบบทั้งหมดเลยนะครับถ้าจะจัดชุดใหญ่ลงเนี่ยทั้งชองฟิลิปมาเตต้านะทั้งไดจิคามาดะปาร์คซานะฮะรวมไปถึงเอเบเลชีเอเซ่นะครับผมที่กล่าวมาทั้งหมดนี่ถ้าจะลงนี่คือลงสนามได้หมดนะครับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะฮะก็อยู่กับพาเลซนะตอนนี้เจฟฟรีย์ชลุปอะไรพวกนี้นะฮะตัวที่เราได้ยินตอนลงในฟุตบอลลีกนะครับนัดล่าสุดที่เจอแมนยูนี่คือลงกันได้หมดไม่มีตัวเจ็บเลยตามรายงานข่าวนะครับอยู่ที่ว่าวันนี้เนี่ยจะมีการ rotation ตัวผู้เล่นมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองซึ่งส่วนตัวผมมองว่ามันบอลถ้วยรายการอย่างเงี้ยนะฮะเจอดอนคาสเตอร์ด้วยก็คงจะมีการ rotation ตัวผู้เล่นประมาณนึงละกันแต่ก็อย่าประมาทมากนะลิเวอร์พูลนี่โดนมาแล้วเมื่อคืนนะครับผมขณะที่ดอนคาสเตอร์เองนะครับผมสภาพทีมสมบูรณ์ดีตัวเจ็บไม่มีเลยนะครับผมแล้วตัวเนี้ย ผมลองไปไล่ดูนะฤดูกาลนี้ก็จะมีตัวหลักก็คือกองหน้าอย่างโจไอรอนไซด์นะฮะในวัย 31 ปีซึ่งแบบเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมเลยนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะประกอบด้วยดาวรุ่งค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะฮะคือเอาเป็นว่าคร่าวๆแล้วกันมันเป็นทีมที่แบบว่ารวมนักเตะตัวเก่ากับนักเตะดาวรุ่งวัย 20 ปี 21 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับเอาไว้นะฮะซึ่งนักเตะบางตัวนะก็เป็นนักเตะจากอะคาเดมี่ของสโมสรใหญ่ๆนะฮะผมอย่างแพทริกเคลลี่อย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเป็นตัว playmaker ของทีมก็ยืมตัวมาจากเวสต์แฮมนะครับชุด U21 อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับทีมเล็กๆนะฮะ ในฝั่งอังกฤษเนี่ยเขาก็จะแบบมีโมเดลในการยืมตัวนักเตะตัวเยาวชนที่แบบดาวรุ่งเก่งๆนะฮะจากสโมสรใหญ่ๆมาชุบตัวไว้ก่อนนะครับผมจริงๆเป็นกันทุกลีกแหละซึ่งถ้าพูดถึงคู่นี้ก็แน่นอนแหละครับทางฝั่งของคริสตัลพาเลซเนี่ยมีศักยภาพทีมที่เหนือกว่าดอนคาสเตอร์เยอะนะครับห่างกัน 1-3-4 ดิวิชั่นเลยทีเดียวนะฮะอยู่ที่ว่าวันนี้พาเลซจัดชุดใหญ่ลงแค่ไหนผมบอกเลยคู่นี้ ความเห็นผมคล้ายๆกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนนะถ้าจะใส่ต้องรอดู1ชั่วโมงก่อนแข่งดูตัวผู้เล่นดู line up ก่อนสักนิดหนึ่งนะครับมันจะชัวร์สุดนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าถามผมแบบณวินาทีนี้เนี่ยผมก็ยังมองว่าพาเลซยังดูดีกว่าเยอะนะคือดอนคาสเตอร์ช่วงหลังฟอร์มดีผลงานดีจริงครับแถมได้เล่นในบ้านด้วยแต่มันคือดีกับทีมที่อยู่ในลีก2ด้วยกันนะครับคุณห่างกันหลายดิวิชั่นลีก2ขยับมาเป็นลีกวันลีกวันขยับมาเป็นแชมเปี้ยนชิพแชมเปี้ยนชิพขยับขึ้นมาเป็นพรีเมียร์ลีกครับห่างกันเยอะแล้วฤดูกาลนี้เนี่ยพาเลซถ้าจะ หาความสำเร็จอะไรที่แบบว่าเป็นชิ้นเป็นอันหน่อยเนี่ยคือพรีเมียร์ลีกมันคงไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าพวกเขาก็กลายเป็นทีมกลางตารางไปละเหลือแค่ถ้วยนี้ถ้วยเดียวจริงๆครับที่พาเลซเนี่ยพอจะมีลุ้นคว้าแชมป์กับเขาได้นะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าเจอดอนคาสเตอร์ยังไงพวกเขาต้องเอาให้ผ่านไว้ก่อนและผมก็เชื่อว่าน่าจะผ่านด้วยนะครับเรทเปิดมาลูกครึ่งควบ2ครับเชื่อว่า 2-0 พอดีคำน่าจะทำได้นะพาเลซนะครับวันนี้ขอเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนปราสาทเรือนแก้วแล้วกันนะฮะราคาต่อลูกครึ่งควบ2ครับ คู่ที่2ครับถัดมาอันนี้ถือว่าคู่ใหญ่ของทางฝั่งอิตาลีนะครับไปดูกันโชว์ซีเรียอาเตะพร้อมกันเลย 2:45 นาทีอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเจอกับฟิออเรนติน่าครับเจ้าถิ่นอินเตอร์ตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงนะครับ23นัด51คะแนนนะครับยิง56เสีย22ครับประตูได้เสียบวกอยู่34ลูกนะฮะแมตช์ล่าสุดนี่ดันไปสะดุดนะก็เลยตอนนี้เนี่ยตามนาโปลีห่างเป็น4แต้มแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะแข่งน้อยกว่า1เกมก็ตามนะฮะวันนี้ต่อให้ชนะก็ยังไม่แซงกลับเป็นจ่าฝูงนะครับส่วนทางฝั่งฟิออเรนติน่านะครับผมตอนนี้รั้งอยู่ที่6ครับพื้นที่ของยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก23นัด42คะแนนครับยิง40เสีย23ประตูได้เสียบวกอยู่17ลูกนะครับซึ่งผลงานช่วงหลังของฟิออนี่เข้าท่ามากนะพวกเขาชนะมา3เกมรวดนะครับแล้วเจอทีมใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับมีบุกชนะลาซิโอ 2-1 เปิดบ้านชนะเจโน 2-1 แล้วก็ล่าสุดครับเปิดบ้านชนะอินเตอร์มิลาน 3-0 ในฟุตบอลลีกนี่แหละนะเลกแรกอะครับ โอ้โหมาแบบโหดมากๆเลยคือต้องบอกก่อนทำไมมันเจอกันติดกันนะฮะคือแมตช์ที่แล้วครับที่ฟิออเปิดบ้านชนะอินเตอร์ 3-0 มาเป็นแมตช์ตกค้างนะครับที่ยกเลิกการแข่งขันไปก่อนนะครับเพราะว่าทางด้านของโบเว่ตั้งแต่ฟิออเนี่ยเกิดหัวใจวายกลางสนามนะถ้าใครจำกันได้นะครับมันก็เลยมาเตะติดกันแบบนี้นะฮะนี่คือแบบเหมือนเปิดโอกาสให้อินเตอร์ได้มีโอกาสแก้แค้นทันทีทันควันเลยนะฮะเพราะว่ามันก็คือแมตช์ล่าสุดเลยครับของอินเตอร์มิลานนะฮะในการเจอฟิออแล้วก็ในทุกรายการด้วยคือการบุกไปแพ้ฟิออนะครับที่บ้านมา 0-3 แต่ก่อนหน้านั้นพวกเขาก็สะดุดกับเอซีมิลานมาด้วยนะฮะต้องบอกก่อนเสมอ1-1 ในซานซีโร่นะครับเท่ากับว่า2นัดหลังนี้อินเตอร์นี่ยังไม่ชนะใครเลยนะฮะ ส่วนการเจอกันของทั้งคู่ถ้าเกิดไม่นับ แมตช์ที่เจอกันในเลกแรกเมื่อไม่กี่วันมานี้นะที่บุกไปแพ้ฟิออมาฤดูกาลก่อนอินเตอร์ชนะทั้งไปทั้งกลับนะครับแถมไม่เสียประตูด้วยนะฮะเยือนชนะ 1-0 เหย้าชนะ 4-0 นะครับ head to head แน่นอนอินเตอร์ดูดีกว่าอันนี้ไม่ต้องสืบอยู่ละสภาพความพร้อมตัวผู้เล่นอินเตอร์ก็โอเคด้วยนะครับเพียงแต่วันนี้จะไม่มีเดนเซลดุมฟรีนะฮะที่ ติดโทษแบนนะครับโดนใบเหลืองครบ5ใบเรียบร้อยนะฮะตัวเดียวเลยที่แบบเป็นตัวหลักจริงๆครับนอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรฮะอีกทั้งอาจจะได้โยกินคอเรอานะครับผมกองหน้าอะไรอีกหนึ่งตัวเนี่ยกลับสู่ทีมด้วยหลังจากที่เจ็บไปนานนะครับเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันส่วนทางฝั่งฟิออครับแน่นอนครับทางด้านของเอดูอาโดโบเว่นะฮะที่เจ้าตัวเนี่ยน็อกเป็นโรคหัวใจไปแต่ว่ากลับมาลงสนามได้นะในแมตช์ที่เจอกับ อินเตอร์มิลานล่าสุดเนี่ยลงไป10กว่านาทีนะครับผมแต่วันนี้ดูแล้วก็คงยังไม่น่าจะพร้อมนะฮะก็ดูแล้วน่าจะเจ็บนะครับ รวมไปถึงอีกหนึ่งตัวครับเปียโตรคามูโซนะครับกองหลังดาวรุ่งวัย 19 ปีโอ้ตัวนี้เล่นดีฤดูกาลนี้ลงสนามบ่อยด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยติดโทษแบนนะครับโดนใบเหลืองครบ5ใบเรียบร้อย ลงสนามไม่ได้นะครับแล้วก็พาโบมาตี้ครับกองหลังตัวเก่าอีกหนึ่งตัวก็ยังไม่พร้อมลงสนามเช่นกันมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับส่วนในรายของอัลเบิร์ตกุดบุนซันนะอาจจะต้องรอเช็คฟิตนิดนึงว่าจะกลับมาลงสนามได้หรือเปล่าถ้าขาดตัวนี้ไปนี่จริงๆเหมือนขาดใจเลยนะเพราะว่าเล่นดีมากๆนะครับไปดู line up คร่าวๆนะฮะสักนิดหนึ่งของทั้ง2ทีมแล้วกันอินเตอร์มิลานของซิโมเน่อินซากินะครับก็คู่หน้าจะใช้เป็นโลตูโรมาติเนสครับยืนคู่กับมาคูสตูรามเช่นเดิมนะครับขณะที่แผงกองกลาง5ตัวอยู่กันครบนะครับยกเว้นทางด้านของเดนเซลดุมฟรีนั่นเองที่ลงสนามไม่ได้แต่ก็มีการปรับนิดหน่อยผมว่าไม่ได้น่าเกลียดนะครับขวาสุดใช้เป็นมาเตโอดาเมียนซ้ายสุดเป็นเฟเดริโกดีมาโก3ตัวกลางครับเป็นเฮนริกมาคีตายานฮาคานชาโนกลูแล้วก็นิโกบาเรล่าขณะที่เกมรับครับบีเบจแบงปาวาสเตฟานเดอร์ฟรายแล้วก็อเลสโตรบาสโตนี่ยืนค้ำไว้ผู้รักษาประตูเป็นแยนซอมเมอร์นะครับโอ้ไปไปมาๆผมว่าชุดใหญ่สุดๆเลยนะส่วนทางฝั่งของฟิออครับนำมาเนี่ยก็กองหน้ามีมอซี่คีนนะครับยืนค้ำแน่ๆละส่วนเกมรุกนะครับตัวประสานงานเนี่ยถ้าเกิดคุณมุนสั้นลงได้ก็แน่นอนครับลงเป็น playmaker หมายเลข10เล่นลงกับอังเดรโคปานี่นะครับแล้วก็กลางรับจะมีทางด้านของยาซินอัตลี่นะฮะเป็นตัวคอยคุมจังหวะนะครับขณะที่ผู้รักษาประตูเป็นดาบิดเอคอาแน่นอนโรบินโกเซนลงได้เหมือนเดิมนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะฮะสำหรับทีมม่วงมหาการของราฟาเอลปาลาดิโนนะครับก็โอเคแหละแมตช์ล่าสุดฟอร์มดีเพิ่งชนะอินเตอร์มาแถมฟอร์มดีมาก่อนหน้านั้นเยอะด้วยนะครับผมแต่วันนี้บุกมาเล่นที่บ้านอินเตอร์บอกตรงๆก็ต้องยอมรับว่าเหนื่อยนะเพราะว่าอินเตอร์ก็คงเจ็บใจด้วยแหละเพิ่งจะแพ้มานะครับแต่วันนี้เนี่ยเล่นในจูซิเป้เมียซ่าครับความได้เปรียบอินเตอร์มันก็จะมีมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะผมว่าการที่ฟิออชนะอินเตอร์ได้ถึง 3-0 เนี่ยมันต้องมีของนะต่อให้เล่นในบ้านตัวเองก็ตามแมตช์ที่แล้วนะครับผมว่ามันไม่ได้คุณภาพทีมณวินาทีนี้นะผมพูดถึงวินาทีนี้เนี่ย มันไม่ได้หนีกว่ากันสักเท่าไหร่หรอกผมเชื่ออย่างนั้นเลยโอเคแหละ head to head นะครับที่สนามแห่งนี้อินเตอร์ดูดีกว่าฟิออเยอะนะฮะ9เกมหลังสุดชนะ6เสมอ2แพ้1เกมนะครับแต่ผมอยู่กับปัจจุบันมากกว่านะคือถ้าดูจากฟอร์มที่เจอกันล่าสุดโอ้ฟิออทันอินเตอร์ทุกดอกครับแล้วกองกลางอินเตอร์ถ้าเล่นไม่ได้นะผมพูดเลยนะ ขึ้นเกมยากครับคู่กองหน้าต้องลงมาล้วงบอลเนี่ยเหนื่อยฮะซึ่งไอสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วในแมตช์ที่เจอกันล่าสุดที่ฟิออชนะ 3-0 นะครับวันนี้ถ้าฟิออตั้งรับดีๆรอส่งกลับสวยๆหน่อยเนี่ยผมบอกตรงๆนะผมว่าอินเตอร์เนี่ยเหนื่อยเล่นด้วยยากมากๆและคู่นี้ผมมองไว้ว่าน่าจะจบลงด้วยการเสมอกันไปนะผมมองว่าอินเตอร์จะสะดุดอีกหนึ่งนัดนะครับหรือถ้าอินเตอร์ชนะถ้าจะชนะคงได้แค่เฉือนครับไม่ได้ชนะขาดลอยอะไรแน่นอนนะครับเรทเปิดต่อมาลูกควบลูกครึ่งส่วนตัวมองว่าแพงไปนะถ้าเปิดสักครึ่งควบลูกนี่ผมอาจจะเสียวหน่อยลูกควบนี่ไม่คิดมากผมอยู่ฟิออทีมเยือนเลยแล้วกันนะครับเต็มที่แพ้เฉือนนะครับโอกาสเสมอถือว่ามีสูงเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคือคู่นี้เนี่ยเจอกันทีไรส่วนใหญ่สกอร์สูงออกมาค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเจอในเกมลีกนะฮะอินเตอร์มิลานฤดูกาลนี้ค่าเฉลี่ยนะครับการยิงประตูรวมนะครับต่อ1แมตช์เนี่ยอยู่ที่ นัดละ 3.39 ลูกก็คือ 3 ลูกกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นผมขอแทรกสกอร์สูงไปอีกบินหนึ่งแล้วกันสรุปคู่นี้ใส่2บินนะครับอยู่รองฟิออเรนติน่าราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับแล้วก็เน้นไปที่สกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3อีก1บินละกันนะครับฝากไว้2บินแต่เน้นที่สกอร์สูงนะทุกคนนะ ปิดท้ายด้วยคู่ที่3ครับฟุตบอลลาลิก้าลีกสเปนตี3ตรงนะครับมายอร์ก้าชาวเกาะวันนี้เปิดบ้านเจอกับโอซาซูน่าครับทั้ง2ทีมอันดับติดกันครับแต้มเท่ากันด้วยนะฮะแต่โอซาซูน่าอันดับดีกว่าเนื่องจากประตูได้เสียนะครับทีมเยือนอยู่อันดับ9ครับ22นัด30คะแนนครับยิง27เสีย31ประตูได้เสียติดลบ4ส่วนมายอร์ก้าอยู่ที่10ครับ22นัด30คะแนนเท่ากันครับยิง19เสีย28ประตูได้เสียติดลบอยู่9ลูกนะครับผมติดลบทั้งคู่เลยนะฮะผลงานช่วงหลังอันนี้คือตัวแปรเลยครับมายอร์ก้าเนี่ยณนาทีนี้นะพวกเขาแพ้มา5เกมติดต่อกันแล้วนะครับทุกรายการนะฮะแต่ก็เข้าใจได้เจอแต่ของแข็งๆทั้งนั้นนะเจอเบติสเจอแอตมาดริดเจอบียาเรลเจอเรอัลมาดริดอะไรอย่างเงี้ยน่าเห็นใจอยู่เหมือนกันนะครับส่วนฝั่งโอซาซูน่าช่วงหลังฟอร์มดีครับผมชนะ2เสมอ2แพ้1จาก5เกมหลังสุดแต่ล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปแพ้เรอัลโซซิแดดมาเหมือนกันนะครับ0-2แต่ถ้าพูดถึงเกมเนี่ยพวกเขาเจอเกมที่ง่ายกว่ามายอร์ก้าค่อนข้างเยอะนะคู่แข่งอ่อนกว่าเยอะเลยมายอร์ก้าจริงๆเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีนะถ้าไม่เจอทีมระดับ big name จริงๆเนี่ยส่วนใหญ่พวกเขาไม่ค่อยพลาดนะครับเอาแค่เฉพาะช่วงหลังๆเนี่ยแพ้ในบ้านก็จริงนะแต่คือแพ้เบติสแพ้บาซ่าแพ้แอตมาดริดครับเจอทีมอย่างบาเลนเซียเจอกีโรนาเจอราโยเจอโซซิแดดนี่พวกเขาชนะหมดเลยนะต้องบอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นไม่ใช่งานง่ายสำหรับโอซานะครับในวันนี้แต่เลกแรกโอซาเปิดบ้านก็เอาชนะไปได้ก่อนนะ1-0นะครับส่วนใหญ่เจอกันมักจะออกในบ้านใครบ้านมันนะคู่นี้ head to head ที่ผมดูย้อนกลับไปเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าวันนี้จะออกมาหน้าไหนนะครับสภาพความพร้อมวันนี้ก็ถือว่าโดยรวมดีด้วยกันทั้งคู่นะโอซาซูน่าทีมเยือนไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนนะครับนอกจากการเช็คฟิตราอูลกาเซียเป็นแค่รายเดียวนะฮะกองหน้าวัย24 ปีว่าจะกลับมาลงสนามช่วยทีมได้หรือเปล่านะครับขณะที่ทางฝั่งของเจ้าทีมมายอร์ก้านะครับก็มีตัวเจ็บ1ตัวก็คือกองกลางนะครับตัวสำรองด้วยอย่างมานูมอราเนสนะครับซึ่งไม่มีผลกระทบอะไรกับทีมอยู่แล้วนะครับที่น่าเป็นห่วงหน่อยน่าจะเป็นทางด้านของพาโบมอฟเฟโอนะฮะกองหลังตัวหลักของทีมนะฮะตัวอาร์เจนตินานะครับที่เจ็บในแมตช์ที่แล้วนะวันนี้อาจจะต้องรอเช็คฟิตนิดนึงนะว่าจะกลับมาลงสนามได้หรือไม่นะครับนอกนั้นตัวจริงอยู่กันครบเลยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองหน้าตัวหลักอย่างเบอร์ดับบูริคีนะครับโอ้โหนี่ขาดไม่ได้จริงๆนะลงสนามแทบจะทุกเกมครับเป็นตำนานของสโมสรไปละเล่นร่วมกับคายลาลินครับแล้วก็มีทางด้านของแผงกลางอย่างซึกี้ดาแดรวมถึงออสการ์มัสคาเรลนะครับผมคอยเป็นตัวสนับสนุนนะครับแต่ที่เด่นมากคือกองหลังนะถ้ามอฟฟิโอลงได้นี่คือแข็งเลยนะครับเล่นร่วมกับมาตินวอลเจนแล้วก็อันโตนิโอไรโลนะครับผมขณะที่โอซาซูน่าแน่นอนครับตอนนี้กองหน้าตัวหลักที่ขาดไปได้ก็จะเป็นอันเต้บูนีเมียนะฮะยิง2ลูกใส่โซซิเดตเมื่อ2แมตช์ก่อนนะครับฟอร์มเทพมากๆนะครับผมแล้วก็มีทางด้านของไอมาโอรอสนะครับเป็น playmaker นะฮะคอยสนับสนุนรวมถึงรูเบนกาเซียนะฮะอีกหนึ่งตัวสำหรับในปีกขวานะครับจริงๆคุณสมบัติคุณภาพทีมเนี่ยโอ้ต้องบอกว่าโคตรสูสีกันเลยแต้มก็เท่ากันนะฮะเพียงแต่ว่านาทีนี้วันนี้เนี่ยมายอร์ก้าอาจจะมีเครดิตดีกว่าหน่อยตรงที่ว่าได้เล่นในบ้านเท่านั้นเองพวกเขาเป็นทีมที่เก่งในบ้านนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มช่วง 5 นัดหลังสุดจะไม่ดีก็ตามนะแต่เอาตรงๆเลยมันก็เจอของแข็งจริงๆอะคุณวันนี้เจอโอซาซูน่าผมว่ามันเบาลงมาหน่อยนะน่าจะมีโอกาสที่จะทำผลงานได้ดีมากขึ้นนะครับเพราะอย่างไรก็ตามแต่เกมในบ้านนี่ถือว่าเป็น signature ของมายอร์ก้าอยู่แล้วอีกทั้ง head to head การเจอกับโอซาซูน่าในบ้านของตัวเองนะครับย้อนหลังกลับไปถ้านับแค่เฉพาะในฟุตบอลลีกเนี่ยพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวนะครับชนะ 5 เสมอ 5 ครับผมโอ้ head to head ดีกว่าเยอะเลยครับแต่ไหนแต่ไรมาและในขณะเดียวกันเนี่ยโอซาซูน่าเองก็เป็นทีมที่เล่นเกมเยือนเนี่ยได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะฮะไม่ดีเอาซะเลยเอาอย่างนี้แล้วกันนะไม่ดีเลยนะฟอร์มช่วงหลังที่มันเริ่มดีขึ้นมาก็เป็นเพราะเจอทีมที่มันไม่แข็งเท่าไหร่ด้วยนะครับวัดปอนต่อปอนไปไปมาๆถ้าเกิดเล่นในบ้านมายอร์ก้าผมก็ยังมองว่าทีมชาวเกาะดูแล้วเนี่ยน่าลงทุนมากกว่าวันนี้ต่อไม่แพงด้วยนะฮะต่อปอปอเท่านั้นเต็มที่ก็หูขาดครับยังไงไม่แพ้คาบ้านอยู่แล้วผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะฟอร์มมันแพ้มา5เกมแล้วมันคงไม่โดนเกมที่6หรอกนะฮะมันน้อยทีมที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับสถิติอะไรหลายๆอย่างย้อนหลังกลับไปมายอร์ก้าก็ดูดีกว่าด้วยเชื่อว่าวันนี้ชาวเกาะน่าจะเก็บ3คะแนนเหนือและฝั่งโอซาซูน่าทีมเยือนได้นะครับอัตราต่อรองเปิดมาปอปอคู่นี้อยู่ต่อมายอร์ก้าเจ้าถิ่นไปเลยนะฮะ ย้ำนะครับคลิปนี้นี่ผมเน้นเรื่องการเข้าร่วมสนุกทายผลสกอร์กันมากกว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลงานอาจจะไม่ได้เน้นอะไรมากนะคือพยายามจะทำให้ดีที่สุดอะแต่บอกก่อนว่าบอลมันไม่ค่อยน่าทำเท่าไหร่อันนี้ผมเตือนไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าใครที่คิดว่าแบบ บอลวันจันทร์เนี่ยแหมมันเป็นแบบวันนำโชคก็จัดไปเต็มที่ยังไงผมก็หาข้อมูลมาให้แล้วก็ทำหน้าที่เต็มที่แล้วนะครับคู่แรกครับผมให้อยู่ต่อพาเลตราคาลูกครึ่งควบ2นะครับคู่ที่2ครับให้อยู่รองฟิออราคาลูกควบลูกครึ่งแต่ขอเน้นไปที่สกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3เป็นหลักนะครับคู่ที่3ผมให้อยู่ต่อมายอร์ก้าเจ้าถิ่นนะฮะทีมชาวเกาะราคาปอปอประมาณนี้3คู่นี้4บินนะครับจัดไปนะฮะที่จำทายผลสกอร์ยังไงอย่าลืมร่วมสนุกกันด้วยละกันสำหรับ3คู่นี้นะครับคู่หลักของเราเนี่ยจะเป็นอินเตอร์กับฟิออนะฮะยังไงก็คอมเมนต์ทายผลสกอร์กันได้เลยใครที่อยากร่วมสนุกนะทักมาผมได้เลยหลังบ้านนะครับ LINE @ปอม88นะครับรวมถึงใครที่อยากจะหาช่องทางเว็บไซต์นะครับลงทุนทางด้านกีฬานะฮะแบบที่น่าเชื่อถือได้ก็ผมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับทักมาได้เลยหลังบ้าน LINE @ปอม88รับรองว่าไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนนะฮะมั่นคงพูดอย่างนี้เลยอยู่กันยาวๆแบบพี่แบบน้องกันเลยนะครับดูแลกันดีอยู่แล้วนะฮะโอเคตามนี้นะครับทุกคน3คู่สีบินฝากไปด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเช็คกันบ้านกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ